เกม Open World แนวเอาชีวิตรอด เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ใครหลายคนคลั่งไคล้และก็ชอบ ตัวผมเองก็เช่นกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกเกมนะครับ ที่ผมจะชื่นชอบและโปรดปราน มันจะมีเกมที่ผมเนี่ยธงแดงกับแนวเนี้ยไว้เลยว่า ถ้าเป็น Open World แล้วระบบเกมเป็นแบบเนี้ยไม่เกิน 10 นาที ผมง่วงครับ หลับ และไม่คิดจะเล่นอีกแน่นอนอย่าง Horizon Zero Dawn เนี่ย ภาค 1 กับภาค 2 คนบอกว่ามันดีสนุก การออกสำรวจการล่ามอนทำให้ตัวเกมเนี่ยมีชีวิตชีวาเนื้อเรื่องก็โอเค แต่พอผมไปเล่นเนี่ย ไม่เกิน 5 นาทีครับ จะเปิดกี่ครั้งก็ไม่เกิน 5 นาที ถ้าถามว่าเกมมันไม่ดีถึงขั้นทำให้ผมหลับหรือเปล่า ผมมองว่าไม่ใช่ แต่อาจจะเป็น mindset ของผมที่ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย คือด้วยความที่มันเป็นเกม Open World ผมจะไม่ชอบอะไรก็ตามที่มันเป็นการจับมือผู้เล่น ให้เรียนรู้ไปกับมัน คือเช่นคุณจะต้องอยู่ในโหมด tutorial ก่อน ค่อยๆฝึกเล่น ค่อยๆเล่น ค่อยๆทำแบบนั้นแบบนี้นะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้กว่ามันจะไปถึงจุดที่เราจะได้เล่นหรือบังคับเองเนี่ย มันก็ประมาณ 20-30 นาที ซึ่งไอ้จุดเนี้ยมันก็ทำให้ใครหลายคนเนี่ยเลิกครับ เพราะเขารู้สึกว่าโอ้โหชีวิตวันวันหนึ่งก็ยุ่งยากพอแล้ว ต้องทำนั่นทำนี่ มาเล่นเกมก็ยังต้องทำตามคำสั่งอีกเหรอ ก็เลิกครับ ใช่ผมเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็นพวกมอนฮันล่ะ เปิดมาโอเค อาจจะมีการสอนบ้างแต่มันก็ปล่อยให้คุณเดินเองทำนั่นทำนี่เอง และสิ่งที่ผมกำลังจะพูดนะครับ Open World ที่ผมเนี่ยย้อนกลับมาเล่นบ่อยที่สุดเนี่ย บางคนอาจจะนึกถึงพวกเกมใหม่ๆอย่าง Ghost of Tsushima Mon Hunt อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ผมมองว่าไอ้2เกมเนี้ยก็ยังไม่ใช่เกมที่ผมกลับมาเล่นบ่อยที่สุดนะ ในหมวด Open World Mon Hunt เนี่ยไม่อยู่ในหมวด Open World นะมันแค่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเลือกแผนที่แล้วเราก็ลงไปล่ามอน ไอ้เกมที่ผมย้อนกลับมาเล่นบ่อยที่สุดนะครับของ Open World ก็คือ Fallout 4 ผมเคยเล่น 1 2 3 4 แล้วก็ Vegas มาหมดแล้วนะครับ ภาค 76 ก็เคยเล่นแต่วันนี้ขอพูดภาค 4 ก่อนแล้วกัน เป็นภาคที่ผมเนี่ยย้อนกลับมาเล่นบ่อยที่สุด แล้วผมอยากจะ อธิบายให้คุณได้ฟังว่า ไอ้ภาค 4 เนี่ย มันต้องเล่นแบบไหนถึงจะสนุก เพราะบางคนเนี่ยเล่นแล้วก็ไม่ชอบ เล่นแล้วก็รู้สึกง่วง แต่สำหรับผมไม่ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ผมไม่เคยเจอเกมที่ ระบบของมันเนี่ย ทำให้ผมนั้นติดพันอยู่กับมันได้นานขนาดเนี้ยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ในช่วงแรกที่ผมเริ่มเล่นเนี่ย ประมาณครั้งที่2ถึง3ผมยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเกม ก็คิดแค่ว่ามันคือเกมแนวเก็บเลเวล ไล่ฟันศัตรูทำ quest ไปเรื่อย แต่หลังจากที่ผมห่างหายแล้วก็โหยหา Open World มากๆเนี่ย ผมก็ได้ย้อนกลับมาเล่นมันอีกครั้งบน Steam นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันมีลดราคาได้ทุก DLC ด้วยในราคา 250 บาทจาก GG หรือ CD Key เนี่ยแหละผมก็ซื้อมา แล้วหลังจากที่ผมได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัวเกมปล่อยออกมาได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วเนี่ย มันกลายเป็น Open World ที่ผมชอบมากครับ ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นผมก็ต้องย้อนเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกัน ก่อนที่ผมจะสนใจและกลับมาเล่นมันเนี่ย ผมได้ไปดูรีวิวช่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนในไทยก็น่าจะดูแหละครับ เขาได้พูดถึงโหมดที่ยากมากๆ ชื่อโหมด Survival ที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันจะมีผลกับตัวคุณอย่างหนักหน่วง มีกระสุนปืนก็มีน้ำหนัก มียาก็มีน้ำหนัก อาหารก็มีน้ำหนัก ต้องกินต้องนอนต้องโอ้โหทำทุกอย่างครับ เหมือนชีวิตจริงและ fast travel ไม่ได้ ตอนนั้นผมเองก็โหยหาครับ เพราะว่า Elden Ring ก็เล่นไปแล้ว Dark Souls ก็เล่นหมดทุกภาคแล้ว ก็เลยลองมาเล่นดู พอได้เล่นครับ ตอนแรกๆเนี่ย มันไม่สนุกอะ่ะ ผมคอยจะกดใส่สูตรโกงบน PC อยู่เรื่อยครับ ก็ขอย้อนคำพูดอีกสักนิดนึงเผื่อมีใครตั้งคำถามนะครับว่า ไหนบอกว่าพอไปซื้อมาเล่นอีกครั้งแล้วติดพันกับมัน คือต้องบอกงี้ก่อนว่าซื้อมาก็ใช่แหละครับ ติดพันแต่ก็ยังใส่สูตรโกงอยู่ เพราะว่ามันยากใช่ไหมล่ะก็มักจะใส่สูตรโกงกระสุนไม่จำกัด เดินทะลุ quest warp ไปหา quest อะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นเล่นบน PC ครับบน Steam มันก็เลยมีความรู้สึกอยากใส่สูตรโกงตลอด และแล้วผมก็ได้ไปเล่นบนเครื่อง PS4 ใช่ครับ PS4 เนี่ยมันก็ใส่สูตรโกงได้เหมือนกัน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยาก มันเลยเหมือนเป็นการบังคับผมมาในตัว ซึ่งตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นแบบงูงูปลาปลาเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยครับ อยากเล่นอะไรก็เล่น ซึ่งถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกครับ แต่เมื่อคุณเล่นไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ จุดที่คุณต้องพยายามทำยังไงก็ได้ ให้ตัวคุณเนี่ยมันไม่ตาย ให้ตัวละครของคุณเนี่ย มันไม่ตายนั่นแหละครับ มันเริ่มที่จะสนุก และทำยังไงก็ได้ให้คุณเนี่ยสามารถเอาชนะอุปสรรคที่อยู่หน้าของคุณได้ ตรงจุดนี้มันก็จะเริ่มค่อยๆผลักดันตัวคุณให้มีความพยายามมากขึ้น คุณจะต้องทำ quest แบบนั้นแบบนี้ quest แบบไหนจะต้องเดินทางยังไง ซึ่งถ้าเป็นโหมดปกติอย่าง hardcore easy normal เนี่ย เราจะเล่น quest ไหนเราก็แค่เดินไปใช่ไหม แต่พอเป็น survival ไอ้ quest ง่ายๆ อย่างการเคลียร์ไอ้โจรไรเดอร์ ในโรงงานโคคาโคล่า quest ง่ายๆครับ พอมาอยู่ใน survival โคตรยากเพราะมันเยอะมากๆไหนเจ้าพวกรูทั้งหลายอีก เยอะแยะเต็มไปหมด มาทำให้ตัวเราต้องถีบตัวเองขึ้นไปครับ ต้องเริ่มศึกษาแล้วว่าเฮ้ยเราจะสู้ยังไง เราจะ up ยังไงดี up stat up skill up perk แบบไหน วางแผนต่างๆ จากที่แต่ก่อนเนี่ยผมอะไม่เคยที่จะมาสนใจเลย พอเริ่มสนใจผมก็เริ่มเปิด YouTube ดูว่าเฮ้ยเราจะรับมือยังไงทำยังไงทำแบบไหน แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดให้คุณฟังตรงนี้มันเป็นดาบสองคม เมื่อคุณเริ่มศึกษามากขึ้น ผมแนะนำว่าอย่าเปิด YouTube ดู เพราะถ้าคุณเปิด YouTube ดูเนี่ยสิ่งที่ผมจะ spoil ให้คุณฟังนะครับ มันจะทำให้เกมเนี่ยหมดสนุกเร็วขึ้น มันจะมี perk หนึ่งนะครับในสาย Intelligence เป็น perk ที่เมื่อคุณอัพแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสได้ EXP คูณ 2 คูณ 3 แล้วก็คูณ 6 ซึ่งไอ้ตัวเนี่ยแหละครับ มันจะทำให้เกมเนี่ยหมดสนุกไวขึ้น เพราะคุณจะโหยหาการฟาร์มเลเวล เมื่อเลเวลมากขึ้นก็อัพ perk ได้มากขึ้นใช่ไหมครับ คุณก็จะตีแรงมากขึ้น ฉะนั้นไอ้ความยากทั้งหลายเนี่ยที่คุณได้สะสมมานะครับ ที่คุณพยายามมาก็จะเริ่มไร้ค่าไปแล้วนะครับ ใครที่ฟังผมเนี่ยแล้วรู้สึกแปลกๆก็อย่าตกใจคือผมเป็นโควิด และลิ้นแข็งมากครับ พยายามที่จะกลับมาพูดอยู่ ฉันก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ทีนี้ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ ผมจะขอจำแนกออกมาแบบนี้แล้วกันว่า ถ้าจะเล่น Fallout ให้สนุกเนี่ย คุณจะต้องเล่นแบบไหน ในโหมด Easy Normal เนี่ย อันเนี้ยเล่นยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลย คุณจะมีเวลามากพอที่จะไปทำ quest ไหนก็ได้ เพราะยังไงคุณก็จะไม่ตายกลาง quest แน่นอนครับ ถ้าเล่น Easy กับ Normal นะ อาจจะมีเผลอบ้างถ้าเกิดว่าคุณเล่นไม่ระวังเลยนะครับผม Easy Normal ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณลองเล่นนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน คุณอยากจะอัพอยากจะใช้ปืนอยากจะทำอะไรเล่นเลยครับ มันง่ายแน่นอน ส่วนโหมด Hard เนี่ย อันนี้คุณอาจจะต้องศึกษานิดนึงเพราะว่าโหมด Hard เนี่ยจะต่างจาก Survival ตรงที่ Survival เนี่ยมัน Fast Travel ไม่ได้ และทุกอย่างมีน้ำหนัก ส่วนโหมด Hard เนี่ยก็จะคล้ายๆกันครับ แค่โหมด Hard เนี่ย Fast Travel ได้ และทุกอย่างมีน้ำหนักก็เท่านั้นเอง โหมด Hard สำหรับผมนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะลองเล่น Survival สักครั้งของ Fallout นะครับ ให้ลองเริ่มจากโหมดนี้ก่อน ค่อยๆเก็บประสบการณ์นะครับ ค่อยๆฝึก วิธีจะผ่านหรือลูกเล่นต่างๆ ในโหมดนี้ แล้วค่อยไปลองในโหมด Survival นะครับ ส่วนโหมด Survival เนี่ยถ้าจะเล่นให้มันสนุกนะครับ อย่างแรกเลยคือ คุณจะต้องเข้าใจตัวเกมก่อนว่า คุณผจญภัยไปเพื่ออะไร และคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ ให้คุณเหมือนแบบเหมือนเบียวเข้าไปอยู่ในเกมอะว่าคุณพยายามจะเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่เจอไปเพื่ออะไรเข้าใจไหมโดยโหมดนี้มันจะต่างจาก Hardcore นอกเหนือจากการ fast travel ด้วยนะครับ ก็คือ Hardcore เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกินข้าวกินน้ำแต่ Survival ต้องกินข้าวกินน้ำนะครับฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะโหมดใดๆก็ตามนะครับ ความสนุกของ Fallout เนี่ยมันอยู่ที่การผจญภัยในเส้นทางของคุณเอง ทุกรูปแบบการเดินทางทุก NPC ที่คุณเจอเนี่ย มันจะทำให้การผจญภัยของคุณนั้นแตกต่างออกไป ไม่ใช่ว่าคุณเล่นโหมด Easy เวลาคุณไปเจอ NPC ที่จะต้องใช้การ เขาเรียกว่าหว่านล้อมการพูดคุยเงี้ย มันก็จะสามารถเสร็จง่ายไม่ใช่เสร็จง่าย ผ่านง่ายๆอะไรแบบนี้ไม่จริงนะครับ มันอยู่ที่ดวงของคุณล้วนๆ ฉะนั้นบางครั้งประสบการณ์ของคุณเนี่ยก็จะต่างกันออกไป ตามแต่การเล่นแค่ความยากต่างๆ มาเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้คุณนั้น ได้พบเจอกับประสบการณ์มากขึ้นก็เท่านั้นเองนะครับ ส่วนตัวนะครับผม ถ้าคุณไม่เคยเล่น Fallout มาเลยสักภาค แนะนำให้เริ่มเล่นที่โหมด normal นะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด และถ้าคิดจะเล่นเกมนี้ให้สนุกนะครับ ในช่วง play แรกนะครับ จนกว่าจะจบเกมหรือไม่จำเป็นต้องเล่นจบเกมเล่นไปให้ไกลที่สุดให้มากพอเนี่ย อย่าเพิ่งลง mod จะดีกว่า เมื่อคุณเล่นไปจนไกลมากพอ แล้วเมื่อคุณเริ่มรู้สึกเบื่อ คุณอาจจะค่อยลง mod ก็ได้นะครับ ที่ผมแนะนำแบบนี้ก็เพราะว่าต่อให้คุณจะเล่นโหมด Survival หรือ Hard หรือจะโหมดอะไรก็ตามเมื่อคุณเลเวลมากพอนะครับ คุณจะพบว่าตัวเกมเนี่ยมันโหวงเหวง quest ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเดินไปจุดหนึ่งเพื่อไปรับ quest อีกจุดหนึ่งแล้วก็ไปสังหารศัตรูเก็บของทุกนี้นั่น quest ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมดเลยครับ quest อลังการเนี่ยจะน้อยมากๆครับผม แต่ผมก็ยังแนะนำให้กลับไปเล่นครับ เพราะโลกของ Fallout 4 เป็นโลกที่ยอดเยี่ยมมาก ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ Fallout 76 ถ้าเขาทำเป็นเกมแนว Single Player แบบ Fallout 4 เนี่ยมันก็จะดีเหมือนกัน แต่เสียดายเขาทำเป็นออนไลน์เนี่ยแหละ ก็ได้หวังว่าเขาจะปล่อย Fallout ภาค 5 มาในเร็วๆนี้ เพราะผมอยากให้ตัวเกมเนี่ยมันพัฒนาไปไกลมากกว่านี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมที่ตัวผมเนี่ยพร้อมแล้วค่อยมาพูดถึง Fallout New Vegas อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ